มือใหม่ที่อยากจะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยจะต้องดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้าง ที ดี อี อี คืออะไร มึงพูดภาษาอะไรอยู่เนี่ย ไม่ได้ใจรักจริงๆ ไม่ได้ชอบจริงๆ จะทำได้ไม่นาน เฮ้ย อดมานาน อด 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 ก็คือ โยโย่เอฟเฟกต์ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Big นะฮะ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดคุยกันเนาะ เป็นสไตล์แบบชิลๆ นั่งคุยจับเข่าคุยเหมือนเพื่อนคุยกันละกันนะครับผม ใน topic ที่ว่ามือใหม่ที่อยากจะเริ่มออกกำลังกายเนี่ย จะต้องดูเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับ เริ่มกันเลยนะฮะ ใน topic แรกนะครับ ต้องดูก่อนว่าไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ในชีวิตประจำวันด้วยงาน เวลานอน ด้วยแบบกิจกรรมของเพื่อนๆที่ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง สมมุติเป็นอาชีพรปภแล้วทำงานกะดึก หรือวิ่งรถแท็กซี่ทำงานกลางคืนแล้วได้นอนตอนเช้า กับคนที่แบบนอนปกติตื่นแบบแปดโมงเก้าโมงอะไรเงี้ยนอนห้าทุ่มเที่ยงคืน คือไลฟ์สไตล์ของสองคนเนี้ยไม่เหมือนกันแล้ว ในแต่ละคนอ่ะมันแตกต่างมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องดูก็คือไลฟ์สไตล์ คือพอเรารู้ไลฟ์สไตล์ของตัวเองแล้ว เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เราเริ่มทำการจดบันทึกครับ เริ่มทำการจดบันทึกในที่นี้เนี่ย ก็คือจดว่าในแต่ละวันเรากินอะไรเข้าไปบ้าง แล้วเราทำอะไรบ้าง ขอสักสองอาทิตย์ครับ ทำแบบนี้สักสองอาทิตย์ เพื่อที่จะให้เรารู้ตัวเองว่า เฮ้ย เราเป็นคนแบบไหน แล้วกิจกรรมอะไรบ้างที่เราทำซ้ำๆในแต่ละวัน หรือว่าอาหารแบบนี้เรากินบ่อยมากเลย แล้วมันดีกับไม่ดีต่อสุขภาพยังไง อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้มีผลในการวางแผนในอนาคต ว่าเราไปจ้างเทรนเนอร์หรืออะไรเงี้ย เขาก็จะถามเรื่องอะไรพวกเนี้ยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจดไว้เป็นคลังข้อมูลเรา แล้วก็อันไหนที่ไม่ดี เดี๋ยวเรามาปรับกันทีหลังได้ครับ ต่อไปเป็นการเซตเป้าหมายและ สมมุติว่าเราเป็นคนที่มี body fat เยอะละกันนะครับ คนที่มี body fat เยอะกับคนที่ต้องการเพิ่มกล้ามน้ำหนัก เพิ่มน้ำหนักขึ้นเนี่ย เฮ้ย สองคนเนี้ยเป้าหมายสวนทางกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ คนหนึงต้องการแบบกดน้ำหนักลงมาเพื่อให้ดูผอมเพรียวขึ้น อีกคนนึงต้องการเพิ่มแมสขึ้นเพื่อให้ดูแบบบึกดูแบบตัวใหญ่มากขึ้น คือเนี่ยการ set goal ตรงเนี้ยเลยจำเป็น เป็นเรื่องที่แบบสำคัญมากๆ ยิ่งเรามี strong goal มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้มาก ได้เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะฮะ อย่างเช่นสมมุติของผมอย่างที่บอกไปว่า เฮ้ย เราต้องการลด fat อะ กิจกรรมที่เราต้องโฟกัสหลักๆเลยเนี่ย จะอยู่ที่อาหาร การกิน กับการออกกำลังกายนั่นเองนะฮะ อันสองอย่างเนี้ยเราต้องมาโฟกัสเป็นหลักเลย ว่าแบบเฮ้ย อาหารการกิน การออกกำลังกาย เราทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน ส่วนเรื่องต่อมาเนี่ยจะพูดถึงในเชิงวิชาการขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อให้ฟังแบบให้ดูมีความรู้มากขึ้น ก็คือเป็นเรื่องของ ที ดี อี อี นั่นเองฮะ ที ดี อี อี คืออะไรมึงพูดภาษาอะไรอยู่เนี่ย ที ดี อี อี นะครับย่อมาจากคำว่า Total Daily Energy Expenditure ก็คือพลังงานรวมๆเนี่ยแหละที่เราใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเป็นเพศชายเป็นเพศหญิงคือเอางี้ ง่ายๆเลยทุกคนมีโทรศัพท์ใช่ไหมครับเข้า Google นะเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่า ที ดี อี อี แบบนี้เลยแล้วมันก็จะขึ้นมาจะเข้าเว็บไหนก็ได้อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามได้หมดเลยนะครับสมมุติผมกดอันที่สามมันก็จะมีข้อมูลให้กรอกอย่างเงี้ยของผมมันก็ขึ้นว่าเฮ้ยอายุเท่าไหร่เป็นเพศไหนส่วนสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เราก็กรอกกรอกไปแล้ว activity level เนี่ยเป็นประมาณไหนบ้างในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมีการออกกำลังกายกี่ครั้งความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนสมมุติว่าผมกรอกข้อมูลไปมั่วๆเป็นประมาณนี้แล้วกันแล้วกด calculate ออกมาของผมมันก็ออกมาแล้วว่า energy intake to lose weight สมมุติเป้าหมายเราคือ lose weight อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือเท่านี้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ต่อวัน หลังจากเรารู้ค่าค่านี้ปุ๊บเราก็ต้องมาเรียนรู้ค่าของสารอาหารในระดับ macronutrient คือใน macronutrient มันจะประกอบไปด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมันหลักๆนะคาร์โบไฮเดรตได้มาจากอะไรแหล่งที่ได้คาร์โบไฮเดรตมาเนี่ยก็จะเป็นแหล่งแป้งผลไม้นู่นนี่นั่นน้ำตาลอะไรเงี้ยจะเป็นแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตทั้งหมดแล้วโปรตีนได้มาจากอะไรบ้างโปรตีนส่วนใหญ่ๆเลยนะครับจะได้มาจากเนื้อสัตว์เป็นหลักไม่รวมพวกอาหารเสริมนะแล้วก็ไม่รวมพวกแบบถั่วที่มันมีโปรตีนนู่นนี่นั่น plant-based ที่มีโปรตีนแล้วก็ fat fat ส่วนใหญ่จะมี good fat กับ fat ที่ไม่ดี good fat เนี่ยจะหาได้จากพวกปลาทะเลแซลมอนถั่วอะไรพวกนั้นความรู้พวกนี้ไปหาเพิ่มเติมได้ใน Google นะฮะได้ทั้งหมดเลยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันเราลองไป balance ดูสมมุติว่าเป้าหมายอย่างที่บอกแหละเราต้องเซตก่อนว่าแบบเฮ้ยเป้าหมายเราคืออะไรอย่าง lose weight เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องแบบควบคุมมากๆเลยก็คือคาร์โบไฮเดรตกับ fat อาจจะต้องน้อยหน่อยโปรตีนอาจจะต้องสูงหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะก็พวกนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันอันนี้เป็นความรู้เบื้องต้นสำหรับคนที่ต้องการจะแบบอยากเข้ามาในวงการนี้แล้วแบบอยากทำให้มันถูกวิธีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในเรื่องต่อมามีสารอาหารและไปเรื่องการออกกำลังกายกันบ้างเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยคือสำหรับเพื่อนๆที่ออกกำลังกายที่บ้านแนะนำว่าเปิด YouTube ก็ได้ YouTube เดี๋ยวนี้แบบเต็มไปหมดเลยนะฮะไอดอลของใครหลายๆคนอย่างเป็นผู้หญิงก็เป็นพี่เบเบ้ไอดอลของผมเองที่เป็นผู้ชายพี่ฟ้าใสอะไรเงี้ยสามารถ search ได้เลยพี่เนเนฟิตเขาทำคลิปออกกำลังกายไว้เยอะมากๆนะฮะแล้วก็สามารถดูแล้วทำตามได้เลยเรื่องพวกนี้คือแบบเขาจะสอนวิธีการจัดท่าที่ถูกต้อง position ที่ถูกต้องแล้วก็ทำยังไงเพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บนั่นเองนะครับเพราะว่าในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยไม่บาดเจ็บไว้ก่อนดีที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะฮะที่แบบเฮ้ยเป้าหมายยังไม่ชัดเจนเลยอะอยากให้ลองเคลียร์กับตัวเองก่อน ก็คือพยายามปรับ mindset ตัวเองก่อนว่าแบบสรุปแล้วอยากเข้ามาจริงๆไหม เพราะว่าในวงการเนี้ยบอกเลยว่าถ้าแบบไม่ได้ใจรักจริงๆ ไม่ได้ชอบจริงๆ จะทำได้ไม่นาน แล้วการที่ทำได้ไม่นานเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลดีกับเราในระยะยาวหรอกครับ ในวงการนี้ในวงการฟิตเนสในวงการสุขภาพอะครับ คือถ้าอยากสุขภาพดีเนี่ยมันต้องทำไปเป็นไลฟ์สไตล์เป็นแบบวิ่งมาราธอนที่แบบมึงไม่เห็นเส้นชัยเลยอะแบบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะเพราะฉะนั้นแบบสิ่งที่เราจะปรับสิ่งที่เราจะเปลี่ยนมันก็ต้องทำไปให้ได้ตลอดด้วย สมมุติทำได้ สามสิบหก วัน สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า หลุดแล้ว ชิบหายบุฟเฟ่แดกยับปุ๊บปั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 ๊บคืออย่างนั้นอะเปอร์เซ็นต์ fat มันก็ขึ้น แล้วก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันก็คือ yoyo effect นั่นเองนะครับ ก็คือน้ำหนักแบบเฮ้ยอดมานานอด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 หรือแบบทำกิจกรรมที่แบบมันฝืนตัวเองมากๆนานๆ แล้วแบบอยู่ดีกลับไปเป็นตัวเองสวิงปึ้งมันก็เด้งกลับขึ้นไป มันก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบนั้นขึ้นนั่นเองนะฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามรับชมรับฟังกันมากๆเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย